พิธีทางศาสนาไม่ได้ทำให้คุณได้รับความรอด
คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions Abiding in Christ ใกล้ชิดสนิทพระคริสต์
วันที่ สิบแปด สิงหาคม สิ่งสำคัญของหัวใจ ยอห์นบทที่ เจ็ด ข้อ ยี่สิบสอง โมเสสให้พวกท่านเข้าสุนัต สุนัตไม่ได้มาจากโมเสส แต่มาจากบรรพบุรุษ และท่านก็ยังให้คนเข้าสุนัตในวันสะบาโต อ่านเพิ่มเติม ยอห์นบทที่ เจ็ด ข้อ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสี่
พิธีเข้าสุนัตเป็นพันธสัญญาที่ให้ไว้กับอับราฮัมในพระธรรมปฐมกาลบทที่ สิบเจ็ด ข้อ เก้า ถึง สิบสี่ พระเจ้าตรัสว่าชายใดก็ตามถ้าไม่ได้ทำสัญลักษณ์ของพันธสัญญาในเนื้อหนังของเขา เขาจะถูกฆ่า นี่คือสิ่งที่สำคัญมากของการเข้าสุนัต อาจารย์เปาโลได้กล่าวถึงในพระธรรมโรมบทที่ สี่ ข้อ สาม ถึง สิบสาม ว่าอับราฮัมได้ความชอบธรรมโดยความเชื่อ ก่อนที่เขาจะเข้าสุนัต ความเชื่อของอับราฮัมและพระสัญญาของพระเจ้าปกป้องเขาไว้อย่างน้อย สิบสาม ปี ก่อนที่พระองค์จะสั่งให้อับราฮัมเข้าสุนัต ตลอดเวลาหลายร้อยปี ชาวยิวให้น้ำหนักที่การกระทำภายนอกแค่การเข้าสุนัต แทนที่ความเชื่อในพระเจ้าเพื่อจะได้รับความรอด และนี่เป็นเหตุที่เกิดการโต้แย้งระหว่างพระเยซูกับผู้นำศาสนาด้วย เขาเน้นที่การกระทำตามที่พระเจ้าสั่ง แต่ไม่ดูที่จิตใจภายใน พระเยซูตรัสว่าถ้าแต่ละคนได้รับการชำระใจของเขา การกระทำของเขาก็จะเปลี่ยนอย่างแน่นอน สภาพทางกายภาพภายนอกของมนุษย์ไม่ใช่สิ่งสำคัญ ไม่ว่าเขาจะเข้าสุนัตแล้วหรือไม่แต่สิ่งที่สำคัญคือหัวใจภายในที่มีต่อพระเจ้า วันนี้การเข้าสุนัตไม่ใช่ประเด็นสำคัญอีกต่อไป แม้ทุกวันนี้เรามีบัพติศมาในน้ำหรือข้อปฏิบัติอื่นๆตามคำสอนยังเป็นสิ่งที่ปฏิบัติกันอยู่ แต่สิ่งเหล่านี้ก็ไม่ได้ทำให้เราได้รับความรอด ความเชื่อในความรักของพระเจ้าได้แสดงผ่านพระเยซูที่ไม้กางเขนและการฟื้นคืนพระชนของพระองค์ นี่เป็นสิ่งเดียวที่พระเจ้าต้องการในตัวคุณ พิธีทางศาสนาไม่ได้ทำให้คุณได้รับความรอด คุณสามารถชื่นชมยินดีในวันนี้ได้ว่า สิ่งเดียวที่ถูกนับในพระเจ้า คือความเชื่อในพระราชกิจที่สำเร็จแล้วขององค์พระเยซูคริสต์ ผู้ทรงเป็นพระเจ้าและพระผู้ช่วยให้รอดของคุณ
สิ่งที่สำคัญคือหัวใจภายในของเราที่มีต่อพระเจ้า เป็นความเชื่อในพระราชกิจที่สำเร็จแล้วของพระเยซูคริสต์พระผู้ช่วยให้รอดของเรา
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ลูกอธิษฐานขอให้ลูกมีความเชื่อที่ถูกต้อง คือเชื่อในพระราชกิจที่สำเร็จแล้วของพระเยซูคริสต์และลูกให้ความสำคัญกับเรื่องภายในมากกว่า การยึดถือกฎปฏิบัติภายนอก ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน